ผมเนาะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศผมเนาะ มาตามตัวเลขแนวทางครับผมเนาะ สำหรับปู่ชีผ้าขาวเนาะ กับบีคูครับผมเนาะ บุกมาถึงที่ครับผม เอานี้ข่าวว่าเพิ่นไปทำพิธีมาพี่น้องเนาะ ทำพิธีมา บ่รู้ว่าอยู่ไสเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นจังใดเราจะมาสัมภาษณ์อาจารย์เพิ่นเนาะ ไปจังใดมาจังใด เอาหยังเฮ็ดแหน่ จังใดมาของฝากมาพี่น้องเนาะ ยินข่าวว่ามั่นใจสุดๆ พี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้เนาะ เข้ามาสี่งวดห้างวดแล้วพี่น้องเนาะ เข้ามาสี่งวดแล้ว งวดที่ผ่านมากะฉิวเฉียดครับเนาะ ไปเฮ็ดมา เอาหยังเฮ็ดครับ
เอาอันหอกคนขอม
หอกโบราณ
หอกโบราณ เอาขึ้นมาจากไฮ่เขา 2,000 กว่าปีละ
2,000 กว่าปี โอ้ ไปเฮ็ดมาโดนไป
22 วันที่
ฮะ
22 ที่ผ่านมา
โอ้ หลังสงกรานต์
เออ นั่นแหละ
หลังเลขออก ไปวันที่ 22 ไปทำมา
เออ
โอ้ แต่ว่าตัวนี้นี่คือให้ลูกศิษย์ลูกหาหมดแล้ว
ให้หมดแล้ว
ไปเฮ็ดตั้งแต่วันที่ 22 แต่ว่าเพิ่งเปิดเผยได้พี่น้องเด้อ เนาะ เลขชุดนี้ยังไม่มีใครรู้ เอาหอกโบราณติครับ ไปเฮ็ด
หอก
เป็นจังไดมื้อทำพิธีเป็นได เป็นคือบ่
นี่สิบ่คืออยู่บ่
ฮะ
คืออยู่ดอกพี่
ที่
ง่ายอยู่
ง่าย
ง่ายแฮง เทื่อเดียวได้เลย
โอ้ คือทำพิธีนี่คือเพิ่นให้เลย
ให้เลย
โอ้
เจ้าของสวนเขาอั่นกระทา เขาเอาขึ้นมา เขาไปไถไฮ่มันหนึ่งข้ออันไปถือไฮ่แตก
โอ้ ไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่ติ
สวนยาง เขาเป็นสวนยาง มันเป็นบ้านขอมเมืองเก่า สมัยคนแปดศอกคนละ
โอ้ เขาเจ้าไปไถมันขึ้นมาพ้อ
ได้ตัวใดละ 24 ดวงบ่ แต่ว่ามันเขาเอาไว้ตารางคนผู้นั้นผู้นี้เอาแน่ ก็เลยย่างดวงหนึ่งก็เลยไปเฮ็ดให้เขานี่
โอ้ เพิ่งเคยเฮ็ดพร้อม ครั้งแรกบ่
ผู้เหมือนกับเขาก็เข้าไปครั้งแรกเลย
โอ้
มันต่อกันกับที่มันถืกอัน 63 กับมัน 94 นั่นละ
โอ้ ผู้หม่องนี่
มันต่อกันห่างกัน 3 กิโล เพราะว่ามันคนละบ้าน อยู่สายเดียวกัน
ตะกี้เคยไปเฮ็ดถืก 63 ถืก 94 ลองไว้ๆ นี่ติครับ
เออ 94 แล้วก็ก็เลยย้ายออกจากหั้นไป เรียกออกมาสั่นละ
ก็เลยไปนั่งสวดมาก็ได้มาจังซี่ โอ้
กำกับพร้อม
เขียนให้เป็นเพื่อยืนยันพร้อมว่าบ่ต้องไปแปลให้ยาก โอ้ 443 ว้าว
มีเท่านี้
เอา อันนี้เลขไทยบ่ครับ
เลขไทย เลขไทย เลขสี่ไทยทั้งสองตัว
โอ้ นี่ อันนี้สาม
เนี่ยคือสามอาราบิก
เอาพี่น้อง ชุดนี้ไปทำมาตั้งแต่วันที่ 22 เมษาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ยังไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อน อ่ะ คือว่าฝันดีแท้ ฮะ
เสี่ยงได้แล้ว
ได้ตัวนี้มา
นี่แหละ เสี่ยงได้เมื่อคืนนี่ ฮะ เขาก็เสี่ยงเมื่อคืน
โอ้ ไปได้มาเลย หัวตะเสี่ยง
เสี่ยงมาได้สามคืน เขาก็มาเข้าเมื่อคืนนี่ เขามาได้เมื่อคืน
จังได๋
แต่เก่านี่มันบ่ผิดนี่
เสี่ยงจังได๋เนี่ย ไปจังได๋จัง
ตามตัวเรื่องเสี่ยงคือว่าฮู้จักว่าเลขเข้าแล้ว
โอ้
แต่สงสัยลางหลาย
สงสัยสิมาลาง
สงสัยลางแฮง
จะได้มาสองตัว
มาสอง มาสาม
ฝันดีมั้ยครับ
เสี่ยงแล้วก็ฮู้จักแล้วว่า แต่เก่ามันเคยได้
อ่ะ คันฝันลักษณะนี้ติ
เคยได้
เออ เฮาได้ พอดีเฮาได้เลขมาแล้วมันสิมาเกี่ยวมาของคันแม่น
เกี่ยว
โอ้
เกี่ยวรู้เลย
ว้าย
งามดิ
ฝันจังได๋ที่ว่า เพิ่นว่าอาจจะเป็นลางเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นว่าอาจจะเป็นลาง ถ้าเป็นลางกับ เนาะ มันมี 443 พี่น้อง
แต่ 4443 เท่านั้น
เป็นไปได้ คือแค่นั้น
มันมีส่ำนั้น
โอ้ ก็เลยว่า แต่ว่าก็เลยเพิ่นมาเข้าฝันนี่ก็คือว่าได้เป็นสองโต
คือว่าเข้าสองตัวเท่านั้นนะ บ่เข้าหลายดอก
เออ เลขอยู่ในนี่ติ
เลขในนี่ เป็นไปได้สองตัว
เป็นไปได้ก็สองตัวเท่านั้น
นี่คือตัวตรงเลยเลข
ตัวตรงเลย
ตรงเลยล่ะนี่
โอ้
มันก็ยังก็เกิดขึ้นได้ อาจจะเข้าบนก็ได้ หรือเปลี่ยนไปได้ แต่คือเสี่ยงเนี่ยมันไปทางล่างพุ้นละหลายมันขึ้น
โอ้ มีเท่าไหร่บ่ครับ
มี ว้าย จักเลย คันเป็นจังซี่คือถ้าเก่าคือได้เงินคือ
ว้าย สิบ่บอกเอฟซีฟังนะเป็นเลย เอฟซีดีใจนำแน่ไปยัง
อ๋อ เห็นตัวเลขก็ดีใจแล้ว
ที่
ซื้อโลด
เอาไปก็อยากค่าไปอยากฟังความฝันเนาะ แต่จะได้จังว่า
ฟังถอ เพราะว่ามันบ่แม่นฝันธรรมดาคือหมู่เขาเจ้า เพราะว่ามันผู้เห็นมันก็เสี่ยง มันก็รู้ มันก็รู้จักกันน่ะ เป็นไปได้
เออ เอาพี่น้องเพิ่นยืนยันเลยว่า
เป็นไปได้คือ
มีโอกาสมาสูงเนาะ สำหรับเลขที่เพิ่นไปเฮ็ดมา
ส่วนมากมันอยู่สองตัวนี่ล่ะนี่
เออ สองตัว
43 นี่ล่ะ
ข้างหลังนี่
เออ
คู่หลังนี่
คู่หลัง แต่คู่หน้าบ่คายไปดอก คันย่างพาเข้าไปคู่หน้า เออ แต่พายาก
โอ้ แต่ว่าคันให้เน้น เน้นเน้นก็คือคู่หลัง
คือตัวนี้ตรงๆเลยนี่
โอ้
ที่บนที่ล่างก็เฮ็ดเอาโลด ที่สิกลับก็เฮ็ดเอาโลด แต่ท้องตัวนี้บ่ต้องกลับนี่
โอ้
คนบนล่างเอาโลด
44 โอ้ เออ 44 นี่บ่ต้องกลับพี่น้อง
บ่ต้องกลับ
โอ้
มันซื้อง่ายอยู่ เอาบัดนี้คันยังบ่ถืออยู่เที่ยวนี้นี่ตั้งสองเที่ยวคือพักซะก่อน
โอ้ มันเป็นอะไรก่อน
คันยังบ่เข้าอีกคืองวดที่หกนี่คือพักเพราะว่างวดที่ห้ามันหลุย นิดนึง
เข้ามาติดต่อกันสี่งวด
สี่งวด
งวดที่ห้าสุยแต้มเดียว
มันไปอยู่อันนั้นตัวทั้งท้ายมันก็ไปอยู่หลักล้านซะ
มันไปอยู่ข้างหน้าพุ่นเนาะ
266เนาะยังมา227เนาะ
โอ
มันได้ 466เที่ยวนั้น
้ แต่ว่างวดนี้คือไปเฮ็ดมาพี่น้องเนาะก็อาจารย์เพิ่นว่ามั่นใจอยู่ เนาะเพราะว่ามันฝันเกี่ยว คือว่าเลขน่าจะมา
มาคือว่ามาแท้
มาแต่ว่าจะมาสองตัว
มาสองตนแล้ว เนาะ
คันมาสามแห่งดีครับ
แห้งดีแห้งคนจะได้รวย
จะได้รวยกันเลยเลขยัง
คันมาสามนี่สิเข้าสามตัวโลด
ตรงๆเลยเต้
ตรงเลยบ่ต้องกลับเลยนี่คันมาสามนี่ซื้อง่ายเลยนี่
โอ้
บ่ต้องไปโทษตัวเต็ดเลยคือ443เท่านั้น
โอ้ เป็นได้แค่นั้น
เป็นได้ซ้ำนั้น
โอ้พี่น้อง
มันเป็นนั่นหอก 40เส้นเลยเด้อ หอกสองคมสมัยขอม
หอกเต้ โอ
หอกเขาลบ้กัน
เดี๋ยวสิเขียนให้พี่น้องเนาะ
เขียนไหน
เขียนให้อีกครั้งหนึ่ง แต่อาจารย์เพิ่นจะเขียนให้คักก็ได้ล่ะเนาะ
เนาะ ก็จะข้างแล้วนี่
นี่มันจะคักไปแห้งเลย แต่ว่าถ้า ตัด
คันบ่ได้งวดนี้นี่ก็พักไว้สักวัน
คันบ่มาติ
คันมันยังบ่มาอยู่นี่
มันเป็นธรรมเนียมบ่คือว่าเป็นแบบใด
เอ้ามันสิมันก็สิบ่
คือ
<laughs> คันว่าบ่มาเนาะก็สิบ่หลับบ่
พักซะก่อน
มันก็สิ
พักยกกัน
ทางยก มีสองเข็ดเท่านั้นละเข็ดมาอยู่นี่ครับเข็ดตะกอนละ
ตัวนี้ไปทำมาตั้งแต่วันที่ 22นะพี่น้องเด้อ เพิ่งเปิดเผยมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาไป ทั่วฟ้าแล้วเมืองไทยแล้วพี่น้อง
ให้ที่เขาให้ไปเบิดแล้วก็พุ่นละ ให้ถ้าไปมือเฮ็ด
คือส่งให้แล้ว
ผมย้อนขึ้นมาอีกที ฝนย้อนนี่
ก็ปี
ย้อนก็ตกตัว
คู่ เอาพี่น้องเนาะเพิ่นให้มา 443ตัดได้ก็คือ 44แล้วก็ 43 ใครงบน้อย อย่าพลาดครับผม แต่ว่าอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่น อยากจะให้เน้นล่างจักหน่อย เน้นสองตัวเพราะว่าเพิ่น ฝันเกี่ยว ฝันว่ามีแนวได้อยู่พี่น้องมีแนวได้ เลขน้อยๆ แต่ว่าเน้นมากๆ ก็คือคู่หลัง อาจจะมาตรงๆ เนาะครับ คันมาเนาะ ก็คือ 43 เนี่ยพี่น้องเนาะ เน้นมากๆ ก็คือ 43 นี่แหละ เอาเลขผู้ใดมักนำบ่พี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดมาได้จังซี่แหละ โอ้ ฟ้าก็ฮ้อง เอา ตามนั้นพี่น้องเนาะ ก็คือแอดมินจะเขียนให้พร้อม เพิ่นจะเขียนไว้แล้วละ แต่ว่าก็มาซ้ำให้ เป็นได้แค่นี้
มันบ่ง่ายดอก จริงๆ เนาะ เขียนงามอยู่
โอ้ เขาเจ้าเขียนให้งามอยู่ คิดว่า
งามอยู่ ส่วนนี้ ที่มันเคยถืกมางาม
เคยถืกพร้อม
อันฝากกันไป มันอยู่ในป่าเดียว มันอยู่ในอ่าวเดียวกัน คนละบ้าน ห่างกัน 3 กิโล
ครับ
หม่องนี้บ่ได้เข้าเทื่อนี่ เขาก็เข้าเป็นครั้งแรก
โอ้ หม่องนี่
ครั้งแรกเลยล่ะ
ผู้หม่องนี่
เฮ็ดหม่องเขาขึ้นเลย
ครับผม โอ้ พี่น้อง เอาเป็นได้แค่นั้นได้พี่น้องเด้อ ตัดได้ก็คือ 44 กับ 43 ลองเบิ่ง ลองลงทุนเบิ่ง แต่ว่า
บ่เสียหลายดอก คันผู้มีเงิน
เอา เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ นำกันครับผม เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ